สวัสดีค่ะ ถือของมาลุงมาลังมาก มาลุงมาลังคืออะไร
เอามาตั้งถึงมาเอาของซอยไอ้ายอีกรอบนึงก่อน
เราจะเดินทางกลับ
ได้กระเป๋าเครื่องสำอาง
เช็คเอาท์
ไป
กระเป๋าเครื่องสำอาง
เอามาแล้วค่ะ
อันนี้น้ำเอาได้ใช่ไหมคะ
เบิ่งอันนี้ เบิ่ง
เอากับน้ำสามห้องผู้น้อยเฮ็ดจังไหน
เออ
มันสิหนีบเสือได้แล้วนะ อุ้ยอย่าเฮ็ดเป็นตาย่านเดี๋ยวเขาสิออกข่าวเด้รีบหนีบคนเว้ยเขาบ่เบิ่งเด้อ
ว่าแม่ต้องมีคนกดอันนี้ไว้ให้นี่
ไปเอา
เบิ่งหนูก็ยากคือกัน
เร็วๆเฝ้าเอาสั้นสองตัวนี่ เอาไปสั้นแรกเร็วๆแพงเร็วๆเร็วๆ
นั่นนี่
ไปเช็คเอาท์กัน โอ้ยเมื่อยเมื่อย
ขอใบประกันนะคะ
อืมถือกล่องถือกล่องก่อน เดี๋ยวอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวนั่งรอด้านหน้าเช็คห้องประมาณ5 นาที
ได้ครับ
เอาของมาเก็บก่อนนะพี่
รถยืดใส่
นี่ไง
นี่เหรอ
คิดว่า
ไม่ใช่รถเธอ
พ่อน่าจะเอามาแล้ว
ตรง
ก้มกราบองค์พระสังโฆ
เอ้าเรือไป
นอเนื้อพุทโธโย นอม บัดนี้ได้ นี่รถถอยรับถอยรถถอยมารับหนูแล้วสีดำๆเลย ที่หน้าลอยไหม
เอาดอกไม้มาซึ่งกระเป๋า
แม่ต่างหูได้หนูวะ
นี่กระเป๋าแม่ถูก
ไปนะ
กับไลท์เขาน่ะ ของทางร้านแต่ว่าถุงสอยกับของเอาออกมาเร็วถุงเก่ามันอยู่ในน่ะ เอาสอยน้อยกับของแหม สอยน้อยที่ถอดออกใส่น่ะ มีแม่เอาถุงใส่สอยน้อยเดี๋ยวมาเบิ่งจะบอกแม่เฮ็ดให้ คือจะขึ้นไปค้นเอาของซอยอ้าย แล้วไป แล้วเก็บของ เอ้า แล้วก็เอาไปคืน มันเจ้าของ นี่เอาใส่กับเอามาแม่ใส่ให้
มาเลย
เอามาใส่สูตรมันนี่แม่ลูก เออ ไปหอดบ้านเขาก็จะไปขนของก็จะออก
ไม่ใช่
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาของขึ้นไปรถ
ของเอาซอยอ้าย เอาอันใด เอาอันที่เท่าไหร่
มันจะมีวงกลมอยู่
อันนี้นี่ อันนี้ไงนี่
นั่นแหละ
เอาคนเอาซอยอ้าย เอาเบิดได้เที่ยวเดียว
ไปเข้าไปถือของซะ ถ้าหนูออกมาอย่าง ภาษาเขาบอกอีเนี่ย
ไปกดนะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาของช่วย ไปห้าร้อยอ่ะเราเอาเงินมาจำ ขอบคุณที่พักด้วยนะคะจากพ่อพ่อบ้านฮักหัวใจแก่ง ไม่ว่าจะเป็นพ่อนาวินพ่อคุณโก้พ่อ หน่องพ่อกฤษ พ่อพ่อน่ารักตลอด มาอุบลย้ำได้แบบเหมือนเป็นถิ่นเราเพราะว่าพ่อพ่อ จัดการไว้ให้หมดแล้วนะคะอบอุ่นมากๆขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ
ไปเข้าไป
อุ้ยพี่ระวัง อันนี้หนูจงชุดนี้ไว้ค่ะเฮ้ยตะกี้ชุดนี้มันเป็น oversize ดิพี่ตอนนี้หนูใส่มันคือเป็น ชุดพอดีวะ เฮ้ย
นี่ ไว้จะฟาดที่กูขนลงเอาไว้ก่อนเออ อันค้ากล้องเก็บไปแล้วไปแล้วเออ เหมือน
พี่เอากระเป๋ามา
เหมือนไม่สั้น เบิร์สเบิร์ส เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวอันนั้นสิใช้จังไดไปน่ะ
ไม่ให้แล้วเก็บแล้ว
ถือซ้ำถือไปเลย บ่แม่นอันตั้งอยู่ทางของมุดเจ้าแม่นมุดเจ้าอย่าเอาอหย่างใส่ไป กระเป๋าบ่ อันนี้เบิร์ดเลยนะ ก็เลยยัง เอาลงไปก่อนเลย
แบกได้บ่ล่ะแม่พี่สันถือเอากระเป๋าหน่อย
ได้เดี๋ยวเปิดอันไหนให้เขาก่อนบ่สิปะโน เปิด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 
ไปเขาก่อน ไปกดอันฟังขวาไป
อัน
กดซ้าย
แล้วสิแต่งหน้าจังไดล่ะ เขียนสำอางไว้พุ่นเหรอ
เราคือสิบ่แต่งดอก
พวกครีมพวกหยัง บ่พวกครีมพวกหยังแหม
อาจจะอยู่ของส่วนตัวเรา
บัดนี้ลังนี่แม่ก็เอามาล่ะ สิเก็บใส่หยังบ่ ไปเรียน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 แพงเรียน เนี่ยมันหนีบ
เออเออนะคะ เออ
กระเป๋าเสื้อผ้า
เอาพี่ซันถ่ายโหมดอะไร สวยแท้ค่ะมันเป็น
ไม่แน่ใจว่ามือพี่โดนกดโดนหมดอะไร
โหมดอะไร
ไม่บุกไม่ภาพยนตร์ก็วิดีโอปกติ
มันก็สวยแท้
มันเบลอให้ด้วยไง
มันเบลอให้
เช็คเอาท์แล้วแม่นบ่เหลือห้องนั่น
เดี๋ยวรอเอาเงินประกันนะ
อ๋อ
รอกระเป๋าใหญ่มาบ้างก่อน
พ่อ ลอยทูลองทู
โอ้จะภาษา
ภาษาลู
ต้องฝ่ายพอ
ภาษาพี่จริง
ภาษาลู
ภาษาบาบี
โอ้โหแล้วไปตัวที่
หนูว่าไม่ใช่โหมดปกติเพราะว่า มันไม่มีปุ่มกด stop <laughs> พี่กดภาพยนตร์ดิ
ไม่รู้
ไม่มีอัน
เต่งผมข้างหลัง
ไม่มี0.5ด้วย
ภาพยนตร์นี่หว่า
ย่ามาจ้องมึงหน้าแม่คักปะนั่น
แม่มันอยู่อันกำแพงมันสีขาวแล้วมัน แสงมัน drop
โอ้ตาสิบ่มึน
เดี๋ยวเจอกันตอนออกเดินทางนะคะ อาจจะไปแวะเซ็นทรัลไปซื้อของไปอหย่างก่อน
อ้ายมาใส่ ของ
แฮมบ่รู้ อ๋อเราเอา
อันนี้จะไปเปลี่ยนกันอยู่ไส
บ๊ายบาย อ้ายโทรมาอยู่เมื่อกี้
วุฒอันเอามาสลับกันนี่ดิเดี๋ยวเบิ่งซื้อก่อน
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
โอ้พี่ป๋อง